มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ชาวบ้านผวาเจอหุ่นคุณไสยโผล่กลางน้ำ คาดมีคนทำของใส่วันลอยกระทงครับ กลายเป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่เข้ามาพบเห็น และชาวโซเชียลเป็นจำนวนมากครับ เมื่อได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เจอหุ่นคุณไสยโผล่กลางน้ำ สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า กินข้าวเสร็จมานั่งเล่นรับลมเย็นๆ สายตาเจ้ากรรมดันเหลือบไปเห็นอะไรไม่รู้อยู่ในสระ แอบกลัวอยู่เด้อ แรงมากไม่รู้ว่าทำกันเล่นหรืออะไร แต่คือหุ่นปั้นมีชื่อนามสกุลอยู่ใต้หุ่นปั้น ไม่กล้าจับแยกออกกลัวเล่นแรงมาก ที่สระม่วงซิตี้ พร้อมเผยภาพประกอบเป็นหุ่นที่ถูกปั้นด้วยดินน้ำมันสีแดง เป็นรูปคนจำนวน2ตัว วางบนถาดโฟมคล้ายกับกระทงที่ลอยน้ำอยู่ บนถาดมีข้อความเขียนเอาไว้ และใต้ตัวหุ่นมีกระดาษถูกเขียนชื่อนามสกุลเอาไว้ด้านใต้ โดยมีเหรียญบาทเสียบคาอยู่ที่ปากหุ่นดินน้ำมันทั้งสองตัว พร้อมกับปักธูปคาไว้ที่หุ่นตัวละ1ดอก เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในสระน้ำด้านหลังโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลท่าโลง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เมื่อตรวจสอบที่สระน้ำดังกล่าว พบเข้ากับหุ่นดินน้ำมันทั้งสองตัว ยังคงลอยอยู่ในสระน้ำโดยไม่มีใครกล้าไปแตะ หรือกล้าเข้าไปใกล้ เพราะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการทำคุณไสยมนต์ดำสาปแช่งใครบางคน ถ้าไปจับหรือไปแตะอาจจะถูกคำสาปแช่งเข้าตัวทำให้เกิดเรื่องราวไม่ดี ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะถูกนำมาลอยในช่วงประเพณีวันลอยกระทงที่ผ่านมาครับ เจ้าของโพสต์เปิดเผยว่าวันนี้มานั่งเล่นทานข้าว จากนั้นแฟนสังเกตเห็นดินปั้นดังกล่าว จึงถ่ายภาพและโพสต์ลงสื่อโซเชียล ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องคุณไสยขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่ก็ไม่กล้าจับเพราะกลัว และเริ่มกลัวว่าคนทำอาจจะมาเห็นที่โพสต์ ส่วนข้อความที่เขียนไว้ใต้หุ่น ก็ไม่กล้าจับอ่าน เพราะกลัวจะเป็นการทำพิธีทางมนต์ดำแล้วของไม่ดีจะมาเข้าตัวครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ